ไปต่อกันที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบฉีดวัคซีน พี ซี วี ค่ะ ป้องกันโรคปอดอักเสบและเยื่อหุ้มสมองอักเสบ พร้อมขยายกลุ่มเป้าหมาย ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ในเด็กอายุ หก เดือนถึงต่ำกว่า ห้า ปีค่ะ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายแพทย์สมฤกษ์จึงสมาน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์มนเทียนคณาสวัสดิ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค และคณะกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยนายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าที่ประชุมได้เห็นชอบสองประเด็นสำคัญดังนี้ หนึ่ง นโยบายการฉีดวัคซีน พี ซี วี ป้องกันโรคปอดอักเสบและเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ รวมทั้งการขยายกลุ่มเป้าหมายวัคซีนไข้หวัดใหญ่จากเดิมในเด็กอายุ หก เดือนถึงต่ำกว่า สาม ปี เปลี่ยนใหม่ฉีดได้จนถึงอายุต่ำกว่า ห้า ปี เพื่อให้เด็กอายุ สี่ถึงห้า ปีที่มีอัตราป่วยและเสียชีวิตสูงได้อยู่ในสิทธิประโยชน์ พร้อมทั้งจัดหาวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มเติมจาก หก ล้านโดส เป็น แปด ล้านโดส เพื่อป้องกันโรคให้ครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงมากขึ้น และ สอง แนวทางการเชื่อมโยงข้อมูลสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรคให้ครอบคลุม ทั้งสถานพยาบาลของภาครัฐทั้งในและนอกกระทรวงสาธารณสุข ส่วนท้องถิ่น รวมถึงประสานกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ที่ดูแลสถานพยาบาลภาคเอกชน เพื่อกำหนดวิธีเชื่อมโยงข้อมูลภายใต้พรบโรคติดต่อ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง สู่การนำไปใช้วางแผนการป้องกันควบคุมโรค ตามเป้าหมายการกำจัดกวาดล้างโรค และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้ได้ติดตามการดำเนินงานที่สำคัญ อาทิ การส่งเสริมการใช้ข้อมูลชีวภาพในการยืนยันตัวตนของแรงงานต่างด้าว เพื่อให้เข้าถึงบริการได้สะดวก ช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลของรัฐ และเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังและควบคุมโรคในพื้นที่เสี่ยง โดยเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้นำร่อง สิบ จังหวัด ล่าสุดขยายไปจังหวัดที่มีความพร้อมแล้ว ยี่สิบเก้า จังหวัด และจะผลักดันให้ครอบคลุมทั่วประเทศต่อไป